กรดไหลย้อนเป็นมานานหรือยังครับคุณนพรุต
เอ่อถ้า ถ้าพอนึกได้น่าจะสักห้าปีย้อนหลังอะครับเป็นเป็น
มีอาการอะไรยังไงบ้างครับ
อืมจะ จุกเสียดแน่นเหมือนมีลมดันขึ้น
อืมอืม
ถ้าถ้ามันไม่ขึ้นมันก็จะพยายามลงข้างล่างอึดอัดอึดอัดแล้วก็
คือแน่นท้อง
ครับแน่นท้องครับเวลา
ตอนแรกคิดว่าเป็นอะไรฮะ
กระเพาะครับโรคกระเพาะ
เออแสดงว่ามีพฤติกรรมเสี่ยง
เอ่อ คือกินอาหารไม่ตรงเวลา
ไม่ตรงเวลาอยู่แล้ว
ครับเป็นครับผม
แล้วก็ ทานอาหารแล้ว
แล้วก็ชอบทานพวกรสจัดอาหารหมักดองอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นความเคยชินที่ที่ทานมาตลอด
รสจัด อืม ครับแล้วสุดท้ายไปทราบได้ยังไงว่าเป็นกรดไหลย้อนครับ
อืมไปปรึกษาคุณหมอ
ครับกรดไหลย้อนนี่จริงๆแล้วเป็นโรคที่มีมีมานานแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าผมเองเพิ่งได้ยินมาสักห้าหกปีที่ผ่านมาเอง
จริงๆมีมานานแล้วแต่เรามักจะบอกว่าเป็นโรคกระเพาะ
อืม
นะเพราะมันอาการต่างๆมันคล้ายโรคกระเพาะ
คล้ายกัน
แล้วมันก็จะมีแตกต่างไปนิดหน่อยแค่นั้นนะคะนั่นก็คือแสบบริเวณลิ้นปี่
ครับ อืม
มีเสียงแหบมีไอแห้ง
ครับ
มีรส เปรี้ยวหรือบางรายที่น้ำดีย้อนกลับขึ้นมาด้วยน้ำดีจากลำไส้เล็กเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะมีรสขม
ขมคอ
ค่ะ
อืมพอทานอาหารลงไปจะหายไหมฮะ
แล้ว คือจริงๆเนี่ย ตอนนั้นกระเพาะก็จะทำงานผิดปกติแล้วถูกไหม
ครับ
หูรูดก็ไม่ดีแล้ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น พฤติกรรมการกินเนี่ยจะต้องเปลี่ยน คือเปลี่ยนทานน้อยแต่ทานบ่อยเอา
อืม ครับ
แล้วก็ทานอาหารอ่อน
ครับ
ไม่ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีของหมักดองไม่มีของมัน
ถั่วชากาแฟพวกนี้เป็นหมดเลยอืม
อ่าเป็นหมดมันมันจะเสริมให้อาการเยอะขึ้นนะฮะ
ครับ ใครแนะนำเรื่องบิมมันช่วยได้
เอ่อตัวบิมเนี่ยผมผมผมก่อนที่จะชาตัวเนี้ยผมผมทานมาประมาณหก
ศึกษายังไง
อ่าก่อนหน้านั้นประมาณสี่สี่เดือนแล้วก็คือตอนนั้นไปพอดีมีเพื่อนที่ อ่าเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ท่านท่านอ่าทานมาก่อนแล้วก็เป็นโรคประจำตัวซึ่งเรารู้ว่าเพื่อนคนเนี้ยขี้โรคมาก
อืม
นะครับท่านอ่ารองชยดาซึ่งซึ่งเคยมาในรายการนี้
ครับ
ผมผมก็ตามมาตรงนี้ด้วยแต่ว่าตอนนั้นอ่ะบอกให้ไปไปดูผลงานวิจัยบิมช่วยเขาหน่อยว่าจะกินดีหรือไม่กินดีหรือจะรักษาดีไหมผมก็เลยไปอ่านโบรชัวร์พวกนี้มันก็จะมีกรดไหลย้อนมีอะไรเราก็เลยว่าเอ้ย
อืมอื มอ๋อตอนแรกอยากจะหายกรดไหลย้อนก่อน
ครับคือคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปรักษาแล้วเพราะเราก็อยู่กับหมอแล้ว
ครับ
พอไปเห็นโบรชัวร์ตรงนี้เอ้ากรดไหลย้อนก็ใช้ได้เหรอ อ่ารองชยาก็เลยแนะนำว่าเออได้สิลองดูเลยก็เบิกมาจากตรงนั้นแล้วก็ไปลองทาน ตัวสีเขียวครับที่ผมทานสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็ตัวน้ำมังคุดมันก็หายไปหมดเลยครับมันก็หายไปหมดเลยเหมือนกับ
ครับ มันหายไปยังไงไม่รู้ เอออย่างกรณีของกรดไหลย้อนเราเคยได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ
ครับ ก็เนื่องจากว่าร่างกายมี ที เอช สอง สูงไป แคปซูลของเรา สี่ แคปซูลต่อวัน วันที่ สิบห้า มันจะไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง ซึ่งไปกด ที เอช สอง ให้ให้ลดลง
ครับ
นะครับ อาการก็จะดีขึ้น นอกจากนี้ก็เราก็พบว่ามีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งส่วนหนึ่งของ ที เอช สิบเจ็ด ก็คือ interleukin ยี่สิบสอง นะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ที เอช สิบเจ็ด แล้วผมเพิ่งได้ข้อมูลว่าไอ้ inter ยี่สิบสอง ที่มันเพิ่มขึ้นไปตรงเนี้ย
อันนี้ชื่อใหม่เลยนะฮะ
ก็มาชื่อใหม่ครับที่มาคู่กับ
อืม
ที เอช สิบเจ็ด ที่ interleukin สิบเจ็ด
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเม็ดเลือดขาวที่ ที เอช สิบเจ็ด หลั่งออกมานะครับ ก็เป็นตัวเป็นสารซึ่งจะไปซ่อมแซมเนื้อเยื่อบริเวณที่เกิดการอักเสบนะก็คือในระบบ ของทางเดินอาหารของเรานี่แหละนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็จัดการกับอาการอักเสบตามระบบทางเดินอาหารไป
อืม
ผู้ที่มีปัญหาโรคกระเพาะเรื้อรัง แล้วก็โรคกรดไหลย้อนนะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากมีอาการอักเสบในทางเดินอาหารนะส่วนบนนะครับ ซึ่งในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าเกิดขึ้นจากการที่มีระดับเม็ดเลือดขาว T helper ทู หรือ ที เอช สอง มากเกินไปนะครับ บิมสูตรสีเขียวของเรา หากใช้ ตอนเช้า สอง แคปซูล แล้วก็ก่อนนอน สอง แคปซูล พบว่า จะไปสามารถปรับระดับเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง และ T regulator เพิ่มขึ้น และเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นเนี้ย จะไปปรับระดับของ ที เอช สอง อีกทีหนึ่ง ที เอช สอง ซึ่งมากเกินไปเนี่ยให้กลับสู่ภาวะปกติ และจากการที่ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกตินี้เอง อาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารจึงลดลงนะครับ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้อาการบรรเทาลงนะครับ ในขณะเดียวกันการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด เนี่ย ยังไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไปจัดการกับเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งคือ Helicobacter pylori ซึ่งเกาะกินอยู่ตามตามผนังลำไส้ของเราด้วย ก็ทำให้อาการอักเสบนั้นลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยการ ทำงานลักษณะอย่างนี้ ผู้ที่มีปัญหาโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนคุณภาพจึงดีขึ้นอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วครับ